JACKINK studio movie
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JACKINK Studio Movie ผมครับผม วันนี้ผมจะมา reaction ตัวอย่างหนัง เรื่องนี้เลยครับผมที่เรียกว่าเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ปล่อยตัวอย่างทีเซอร์ไปก็คือ The Lake บึงกาฬนั่นเองครับผม นี่เป็นสัตว์ประหลาดสัญชาติไทยเรื่องที่ 2 ต่อจาก ภาพยนตร์ที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความหวังข้อคือไลโอโคตรแย้ยักษ์นั่นเองผมที่จะเข้าฉายใน 28 พฤษภาคมข้างหน้า 28 กรกฎาคมครับผมก็โอ้โห ตัวอย่างมาเนี่ยมาตั้งแต่เที่ยงแล้วนะแล้วผมมีเวลาเพิ่งกลับจากโรงเรียนแล้วก็มาอะไรต่างๆก็ ดึกเลยผมก็มาเลชั่นดึกหน่อยนะผมก็ใครที่ รอดูก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมโอเค แล้วก็มา reaction teaser ที่ปล่อยมาพร้อมกันเลยเนาะเพิ่งปล่อยมาเมื่อประมาณ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงที่แล้วเนาะก็คือ Halloween End นั่นเองครับผมก็อ่ะเดี๋ยวเราไปไลโอก่อนเนาะตัวอย่างเต็มนะผมไปพูดไลโอก่อนเนาะไป ครับผมโดยตัวอย่างจะอยู่ที่2นาที16ครับผมโอ้ก็น่าจะเผยเนื้อหาอะไรมากกว่าในทีเซอร์นะผมทีเซอร์เนี่ยเราดูไปแล้วแล้วก็มีความหลากหลาย แล้วก็มีความเห็นอะไรหลากอย่างหลากหลายผมก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับผม โอเคผมไปดูพร้อมกันครับผมก็มาเดี๋ยวเริ่มมันเลยแล้วกันนะผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ โอเค 1 2 3โอ้
มันไม่ใช่สัตว์ มันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ มันโผล่ออกมาแล้วมันก็ฆ่าทุกคน
โอ้
มันตัวอะไรกันแน่วะ
แต่ละศพดูไม่ได้เลยครับ
ตัวมันเหมือนปลาที่หัวมีหนวดยาวใหญ่ ผิวหนังเหมือนจระเข้ มันมีขา
ไม่น่าเป็นไปได้หรอก
动物们相互撕咬
โอ้
和攻击人类的案例激增。
和地理环境正在发生变化。
นี่อะไรอ่ะ เอาไปไว้ที่เดิมเลยนะ ไม่ เอามานี่งั้นพี่ไปทิ้ง แม่
โอ้ อลังการมากผมเอาไปที่นิโคลนานด้วยนะเนี่ย โอ้เสียงอย่างกอซิลล่า
刚才我们没有看清楚，但是那个动物绝对不是已知物种。
ไอ้เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะตัวเหี้ยตัวเดียวอะเดาซิว่าใครจะดูเหี้ยกว่า ตอนนี้เราจะไม่รู้ว่าสัตว์ประหลาดเนี่ยมันมีมากกว่าหนึ่งตัวหรือเปล่า ขอให้พวกเราเนี่ยอพยพเดี๋ยวนี้เลย
เก่ง มากับพี่เถอะ
อุ้ยผมคิดว่า CG แล้วก็อะไรอลังการผมว่าได้เห็นชัดมากครับผม โอ้ อุ้ย โอ้18 สิงหานี้ถล่มล่าทั้งเมืองครับผม โอเคครับผมก็จบไปแล้วผมสำหรับ ตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง The Lake บึงกาฬนั่นเองครับผมโอ้น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับ The Lake บึงกาฬผมคิดว่าเป็นหนังที่สุดยอดแล้วก็ CGI ทำมาได้ดีครับผม จะว่าไปในทางด้านของ หนังที่เป็นหนัง แบบพวกสัตว์ประหลาดเราก็ไม่ได้เห็นนานแล้วเนาะตั้งแต่หนังที่ว่าออกฉายตั้งแต่ปีไม่ใช่ยุคสมัยนี้แล้วครับผมเพราะว่ายุคสมัยหลักเนี่ยเราจะไปเน้นทางด้านของการตลกหนังสยองขวัญอย่างเช่นของค่ายไฟสตาร์ก็จะเป็นของทางด้านของพี่นาค ใช่ไหมกำเนิดเป็นพี่นาค3พี่นาค2ขึ้นมาใช่ไหมครับก็ไฟสตาร์เนี่ยแล้วก็รวมถึงผลงานของ M Picture ก็จะเป็นเรื่องเดิมๆผมก็คือ แนวตลกของผมอย่างอีเลียมซิ่งไบแมนอย่างนี้ อะไรก็จะวนเวียนอยู่แค่นี้แต่พอในเรื่องหนังฟิล์มมาเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นอาชีวะยุค90 โฟคิงนั่นเองแล้วก็อันที่2เนี่ยก็เป็นทางด้านของ การที่เอาอะไรต่างๆมาใส่ในครบรสจนกลายเป็นหนังสัญชาติไทยใหม่ก็คือ The Lake บึงกาฬซึ่งที่จริงเนี่ยวางกำหนดฉายไว้นานแล้วก็กว่าได้ฉายเรื่องทำ CGI พอทำมาแล้วก็เหมือนคล้ายๆว่าเป็นไคจูประเทศไทยนี่แหละครับผม หรือที่เรียกว่าก็อดซิลล่าประเทศไทยนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็อดซิลล่าประเทศไทยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่ทำให้คนเราเนี่ยได้ดูหนังก็อดซิลล่าของต่างประเทศนะครับผมและคนเอาบอกว่าอาจจะไปเทียบกับต่างประเทศเนี่ยอาจจะเทียบไม่ได้นะก็อาจจะแตกต่างกันนะครับผมแล้วก็ส่วนของ CGI ที่ผมเห็นในส่วนของเนื้อเรื่องภาพแล้วก็ปัญหาทางสังคมเนี่ยผมว่าทำออกมาได้ดีนะสำหรับการ ผู้ดีไซน์อะไรเกี่ยวกับตัวอย่างนี้ผมว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะรู้สึกตื่นเต้นดูตัวอย่างนี้โอ้โหตื่นเต้นมากก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันในโรงภาพยนตร์18 สิงหาคมนี้จดไว้ดีแล้วผมก็เดี๋ยวไปดูกันนะผมอ่ะก็เดี๋ยวมาให้คะแนนกันก่อนสำหรับตัวอย่างเต็มผมจะให้คะแนนนะผมตัวอย่างทีเซอร์เนี่ยผมไม่ให้นะผมมาตัวอย่างเต็มผมให้คะแนน ด้วยความที่ผมคิดว่าน่าสนใจแล้วก็มีอะไรน่าค้นหาแล้วก็มันมีปัญหาปมการเมืองของบ้านเราเป็นเรื่องธรรมดาที่แบบมี กิกะสังคมของไทยอะไรแบบนี้ผมก็คิดว่าให้ไปเลย 3.5 เต็ม 5 ผมให้อยู่ในระดับความน่าดูเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ส่วนของ ทีเซอร์ของ Halloween End นะครับผมส่วน Halloween End เนี่ย ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่เรียกได้ว่ามีความยาวนานตั้งแต่ยุคโอ้โหยุค 80 90 เลยก็ว่าได้นะที่ได้กลับมาในครั้งนั้นน่ะคือ Halloween Kills ผมที่เพิ่งฉายไปในปีที่แล้วเนาะ Halloween Kills และในปีนี้ภาคสุดท้ายการปิดตำนานอีกครั้งจะกลับมาผมกับ Halloween End ครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมทีเซอร์เนี่ยอยู่ที่1นาที6วิเท่านั้นอาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากนะก็เดี๋ยวไปพูดคุยกันนิดนึงแล้วกันเนาะโอเคครับผม โอเค1 2 3
Come on, let's go.
เอาแล้ว
Come and get me, motherfucker.
ยังหลอนเหมือนเดิมนะสำหรับฉากแอคชั่นหลอนเหมือนเดิม เฮ้ย ตุลาคมนี้ครับผมเจอกันครับผม เป็นทีเซอร์เรียกน้ำย่อยที่เรียกได้ว่าเป็นทีเซอร์ที่น่าปล่อยออกมาก็ถือว่าดีอยู่นะมีอะไรหลายๆอย่างครบสำหรับทีเซอร์ก็แต่เรายังไม่ได้รู้เนื้อเรื่องในภาคนี้มากนะสำหรับทีเซอร์เนี่ย ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวอย่างเต็มน่าจะปล่อยประมาณเดือนสิงหาไม่ก็กันยานะผมก็รอติดตามนะสำหรับ ฮาโลวีนนะครับผมเข้า13เช็คดูในแอปเมเจอร์เข้าวันที่13 ตุลาคมนะครับผม13 ตุลาคมนี้ครับผมก็จะอยู่ในช่วงฮาโลวีนใกล้ช่วงฮาโลวีนพอดีครับผมโอเคก็ เนาะก็เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์จากฮอลลีวูดที่แบบว่าเป็นอีกหนึ่งมหากาพย์ของ เป็นหนังได้เชือดเลยนะครับผมโอ้โหช่วงหลังเนี่ยหนังกลับมา reboot ใหม่เยอะนะสำหรับ Scream Halloween รวมถึง Leatherface ก็มาแล้วเนาะในแบบฉบับของ Legendary เนาะที่ทางด้านของ Netflix ซื้อไป จะจำหน่ายเนาะโอเคครับผม ก็ ถือว่าดีแหละโอเคก็เดี๋ยวเราติดตามตัวอย่างเต็มนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาพูดรีวิวสั้นๆเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง The Lake บึงกาฬแล้วก็ส่วนของ ภาพยนตร์อย่างส่วนของอันนี้เลยครับผมอย่าง Halloween End นะครับผมก็ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะผมสำหรับคลิปวันนี้โอเคผมลาไปก่อนนะผมพบใหม่คลิปหน้ากดไลค์กดแชร์ด้วยผมลาไปก่อนผมสวัสดีครับ